สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ชมทุกท่าน รายการที่ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันครับในเรื่องของสาระเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ โดยนำหลักการแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์นะครับนำมาประยุกต์ในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมครับซึ่งการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพนะครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับในการที่จะพัฒนาประเทศครับซึ่งในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเรวดีจรุงรัตนาพงศ์นะครับมาร่วมสนทนากับเราในวันนี้ครับซึ่งตอนนี้ท่านก็นั่งอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ในสาระความรู้ต่อไปครับนักศึกษาจำเป็นจะต้องรู้จักคำว่าเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติอาจารย์ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายครับว่าหมายความว่าอย่างไรครับ
ค่ะเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรนะคะจริงๆแล้วมันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรเนี่ย จะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากร เราจะใช้ทรัพยากรอย่างไรนะคะให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะในขณะที่เศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นเรื่องการจัดการมลพิษ นะคะแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเน้นพูดเรื่องเฉพาะในส่วนของเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรนะคะคำถามของเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่นะคะในการจัดการทรัพยากรเนี่ยจะเป็นเรื่องการใช้ทรัพยากรในเชิงพาณิชย์ว่าจะใช้ในระดับใดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะเราไม่ได้ตอบคำถามว่าเราจะใช้ทรัพยากรอย่างไรให้มีความเป็นธรรมนะคะ
แล้วในทางเศรษฐศาสตร์เองเราสามารถแบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับในเรื่องของ
ค่ะ
ทรัพยากร
ค่ะในในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราแบ่งทรัพยากรออกมาเป็นสองประเภทนะคะ นะแก่ได้แก่นะคะในประเภทแรกนะคะทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ ก็คือทรัพยากรที่มันมีสต็อกจำกัดมีปริมาณจำกัดแล้วมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นทดแทนได้โดยธรรมชาตินะคะหรือมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่มันอาจจะใช้เวลานานนะคะเช่นแร่ธาตุถ่านหินพลังงานนะคะแล้วก็ทรัพยากรดินนะคะ อีกทรัพยากรประเภทหนึ่งนะคะก็คือทรัพยากรที่ใช้แล้วเกิดขึ้นทดแทนได้นะคะเป็นทรัพยากรที่สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้นะคะก็ชื่อก็บอกแล้วนะคะตรงไปตรงมานะคะก็ได้แก่ทรัพยากรประมงนะคะทรัพยากรป่าไม้นะคะ
ครับ
ทรัพยากรทั้งสองประเภทนี้เนี่ย เวลาเราจะตัดสินใจว่าเราจะใช้เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะว่าเราจะต้องคิดว่าเราจะเก็บมันไว้แล้วใช้อนาคตหรือเราจะใช้มันวันนี้อนาคตเราก็จะไม่มีใช้นะคะ
คือก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยคือเราก็ต้องมีเวลามาเป็นตัวตัดสิน
ค่ะเพราะว่าพวกนี้อย่างเราเห็นชัดๆอย่างเช่นแร่ธาตุ
ครับ
พลังงานน้ำมัน คุณขุดวันนี้เนี่ยอนาคตก็ไม่มีเหลือให้ขุด
อืมครับ
นะคะแต่มันก็จะมีมีประเด็นหลายเรื่องอันนี้มันแค่แค่คิดคร่าวๆนะคะบางครั้งบางคนเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่ขุดวันนี้ภายภาคหน้าเทคโนโลยีเปลี่ยนน้ำมันอาจจะไม่ได้มีคุณค่าอีกต่อไป
อา ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่คนจะตัดสินใจว่าจะเอามาใช้วันนี้หรือจะเก็บไว้ใช้ในอนาคตนะคะ
อืม
ในในเชิงแบบจำลองในทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยเราสามารถเขียนนะคะเป็นสมการได้ดังนี้นะคะ เอส หนึ่ง ในที่นี้เนี่ยเราก็มองหมายถึงตัวสต็อก ของทรัพยากรนะคะเช่นในปีหน้านะคะมันก็จะเท่ากับสต็อกของปีนี้ที่มีอยู่นะคะ
ครับ อืม
ลบด้วยปริมาณที่เราใช้อยู่ในปีนี้นะคะแล้วก็บวกด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ถ้ามันมีนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีของทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปเนี่ยตัว Delta S นะคะหรือทรัพยากรที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นศูนย์ถูกไหมคะเพราะมันไม่มีเกิดขึ้นมาใหม่เลยนะคะ
ครับ อืม
ในขณะที่ทรัพยากรที่ใช้แล้วเกิดขึ้นทดแทนได้เนี่ยไอ้ Delta S เนี่ยก็จะมากกว่าศูนย์นะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ทรัพยากรที่จะมีเหลือปีหน้าเนี่ยก็จะเท่ากับทรัพยากรที่ใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่ในปีนี้ลบทรัพยากรที่ใช้อยู่แล้วก็ทรัพยากรที่เกิดขึ้นใหม่นะคะเรามองถึงเช่นประมงเป็นต้นนะคะ
อืม อาจารย์ครับการนำอ่าทรัพยากรมาใช้ในระดับอ่าที่เหมาะสมเนี่ยครับที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับมีเงื่อนไขอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยเวลาเราเราคิดนะคะว่าระดับการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรทั้งหลายเนี่ย จริงๆเนี่ยนะคะถ้านักศึกษาได้เรียนตัวหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ระดับการผลิตที่เหมาะสมก็คือระดับการผลิตที่ ประโยชน์ส่วนเพิ่มนะคะเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มนะคะคิดง่ายๆนะคะมันเหมือนกับว่าเราเราเราจะผลิตเมื่อไหร่เราจะผลิตเมื่อแต่ละหน่วยที่เพิ่มขึ้นนะคะสมมติหน่วยที่หน่วยที่หนึ่งเนี่ยเราดูว่าสิ่งที่เราได้มากับสิ่งที่เราเสียไปเนี่ย ถ้าตราบใดที่ประโยชน์ยังมากกว่าต้นทุน เราก็อยากจะผลิตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
อืมครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะผลิตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งตัวประโยชน์ส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มนะคะ
ก็คือที่เรียกว่าเท่าทุนแล้ว
ค่ะใช่ก็คือตัว
อืม
แต่เงื่อนไขในการใช้ทรัพยากรเนี่ยมันไม่ได้มันมันมันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะก็คือเราจะต้องพิจารณาว่า
ครับ
เราจะเก็บไว้วันนี้ นะคะเพื่อไปใช้ในอนาคต หรือเราจะใช้ในวันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขในการใช้ทรัพยากรเนี่ยมันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เราก็เลยต้องเรียกมันว่าเป็นเงื่อนไขการใช้ที่เป็นประสิทธิภาพเชิงพลวัต คำว่าพลวัตก็คือเราเอาเวลาที่มาเกี่ยวข้องเราไม่ได้พิจารณาแค่ปีนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วเวลาในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยมูลค่าของในแต่ละปีเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคิดมูลค่าในอนาคตเนี่ยเราต้องคิดย้อนกลับมาให้เป็นมูลค่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมูลค่าที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็คือเราต้องคิดมาเทียบกับมูลค่าในปัจจุบัน ว่าอันไหนมันคุ้มมากกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า มูลค่าปัจจุบันของประโยชน์สุทธิของทรัพยากรนี้เนี่ย มันเท่ากับมูลค่าประโยชน์สุทธิในปีที่ศูนย์แล้วก็รวมกับผลรวมของมูลค่าปัจจุบัน ของประโยชน์สุทธิในอนาคตเป็นเท่าไหร่นะคะ
อืมคือก็มองหลายอย่างนะครับอาจารย์ไม่ได้มองแค่การผลิตปัจจัยการผลิตวัตถุดิบแต่มองถึงว่าอ่าทรัพยากร จะเหลือมากน้อยแค่ไหนด้วย
ใช่ คือมันมีมิติอันนั้นมาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
โดยเฉพาะทรัพยากรที่ ไม่ไม่เกิดขึ้นมาใหม่
ไม่สามารถทดแทนได้
ค่ะไม่สามารถทดแทนได้อันนั้น เพราะมันเรามองเรื่องแร่ธาตุหรือน้ำมัน ก็คือใช้แล้วก็หมดไป
ครับ
แล้วก็จริงๆ
อืม
ถ้าถ้าคิดพูดเป็นแบบภาษาธรรมดาเนี่ย คือการที่มันยิ่งเหลือน้อยเนี่ย มูลค่ามันยิ่งเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ
อะฮะใช่ครับ
เพราะว่ายิ่งมันน้อยน้อยมากๆเนี่ย ถ้าความต้องการยังแค่เท่าเดิม มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้อันไหนเนี่ยจะใช้อนาคตหรือใช้ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้อง trade off นะคะภาษาทางเศรษฐศาสตร์เรียก trade off ก็คือได้อย่างเสียอย่างระหว่างสองส่วนนี้นะคะก็คือ มูลค่าของปีนี้
ครับ
นะคะถ้าเราเรียกปีที่ศูนย์คือปีนี้กับผลรวมของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ดูว่าอันไหนเนี่ยมันมากกว่ากันนะคะ แล้วเราถึงจะตัดสินใจว่าเราจะใช้มันณปัจจุบันหรือเราจะใช้กับมันในอนาคต
ก็คือดูทิศทางด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะมันดูหลายอย่างก็คือมันซึ่งมันเป็นก็เป็นเรื่องยากนะคะอย่างอย่างสมมติเรายกตัวอย่างของบางอย่างสมมติสมมตินะคะว่าพลังงานในวันนี้เนี่ยที่เราใช้อยู่คือน้ำมัน fossil fuel ใช่ไหมคะ
ครับ น้ำมัน ครับ
แล้วถ้าวันหนึ่งนะคะสมมตินักวิทยาศาสตร์สามารถค้นพบแหล่งพลังงานใหม่เช่น เอาน้ำมาแยกเป็นไฮโดรเจนได้ น้ำมันนี้ก็มูลค่าก็เป็นศูนย์ไปเลย
อืม
หรืออาจจะลดลงเรื่อยๆใช่และแนวโน้มเนี่ยเขาก็พยายามจะพัฒนาอันอื่นที่มาทดแทนพลังงานน้ำมันเพิ่มขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไว้แล้วสมมติณจุดนั้นเสร็จน้ำมันไม่มีมูลค่าเลยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกันนะคะ
ความต้องการจะลดลง ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการพิจารณารูปแบบการเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีนะคะเราก็จะดูที่ตัว marginal term นะคะ นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยพิจารณามูลค่าเนี่ยในรูปของ marginal term นะคะ เงื่อนไขที่เราจะคิดว่าเราจะมานำมาใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเราดูว่ามูลค่าปัจจุบันของประโยชน์สุทธิส่วนเพิ่มนะคะจะเท่ากับประโยชน์ส่วนเพิ่มในปีปัจจุบันนะคะแล้วก็ลบต้นทุนส่วนเพิ่มในปีปัจจุบันแล้วก็บวกมูลค่าปัจจุบันของประโยชน์สุทธิส่วนเพิ่มในอนาคต นะคะก็คือในส่วนแรกนะคะสอง สองเทอมแรกมันก็คือตัว มูลค่าปัจจุบันของประโยชน์สุทธิส่วนเพิ่มก็คือประโยชน์แล้วก็ลบต้นทุนของปีปัจจุบันเป็นเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ไปดูว่ามูลค่าปัจจุบันสุทธิในอนาคตเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเราพิจารณาจากกราฟแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่านะคะเดิมเนี่ยในการผลิตธรรมดานะคะก็จะเป็นเส้นนะคะเรียก เอ็ม ซี ซี นะคะก็คือ marginal current cost นะคะก็คือต้นทุนส่วนเพิ่มของปัจจุบันนะคะแล้วก็พิจารณาที่ประโยชน์ส่วนเพิ่มนะคะ เอ็ม ซี บี นะคะ marginal current benefit นะคะปกติในการผลิตเราก็จะดูสองเส้นนี้นะคะแต่สำหรับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องพิจารณาด้วยว่ามูลค่าปัจจุบันในอนาคตเนี่ยเป็นเท่าไหร่มันเลยต้องมีเทอม เอ็ม ยู ซี ขึ้นมานะคะ marginal user cost นะคะ ว่ามันมันมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะแล้วถ้ายิ่งเหมือนกับว่ามันมีสต็อกจำกัดเนี่ยไอตัวตรงนี้จะยิ่งสูงขึ้นนะคะ
อืม
ดังนั้นในการพิจารณาว่าเราจะตัดสินใจผลิตเท่าไหร่เนี่ยมันก็เลยต้องมีตัวนี้เป็นส่วนเพิ่มขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นตัวต้นทุนส่วนเพิ่มที่แท้จริงหรือ เอ็ม ที ซี นะคะ marginal total cost เนี่ยมันก็เลยมีตัว เอ็ม ยู ซี เพิ่มขึ้นมานะคะ ซึ่งเมื่อพิจารณาตัวนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ระดับการผลิตเนี่ย ลดลงถ้าเทียบกับการที่ไม่พิจารณามูลค่า ปัจจุบัน ในอนาคต
ครับ
นะคะ
ก็พูดดูแล้วก็เราได้เห็นกราฟไปแล้วก็อยากจะให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างแนวคิดทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับในการจัดการทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปหรือว่าอ่าตัวอย่างของการจัดการทรัพยากรที่ อ่าใช้แล้วเกิดขึ้นทดแทนใหม่ได้ครับอาจารย์
ค่ะ
ยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งดีกว่าจะได้เห็นภาพชัด
ค่ะก็ ค่ะในเมื่อมันเวลาจำกัดนะคะก็ขอจะยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะคะเป็นทรัพยากรที่
ครับ
ใช้แล้วหมดไปนะคะคือทรัพยากรดินนะคะ
ทรัพยากรดินครับ
ก่อนอื่นคนบางคนก็เอ๊ะทรัพยากรดินเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปหรือนะคะ
ครับ
ก็คือจากที่นักวิทยาศาสตร์นะคะหรือคนที่ทำงานทางด้านทรัพยากรดินเนี่ยก็มีความเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าเราใช้ทรัพยากรดิน อย่าง ฟุ่มเฟือยมากนะคะก็คือเกิดอาการเหมือนกับว่าเราใช้
คือยังไงครับ
ในการเพาะปลูกนะคะเราก็ใส่ ปุ๋ยเคมีนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลมันนะคะ
ใส่ปุ๋ย อ๋อ
อย่างในอัตราที่รุนแรงมากนะคะมันจนถึงขั้นมันมีความเสื่อมโทรมของดินจนไม่สามารถจะนำมาเพาะปลูกได้ แล้วดินเนี่ยถ้าเราจะให้มันฟื้นกลับขึ้นมาเป็นทรัพยากรใหม่เนี่ยมันใช้เวลานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยก็จะเลยจัดทรัพยากรดินเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ
อืมถึงแม้ว่าจะมีดินอยู่แต่ว่าอ่า อ่าความเสื่อมโทรมที่เกิดขึ้นก็เลย
มันมันเร็วกว่าการที่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่
แล้วก็ฟื้นฟูยากด้วย
ใช่นะคะ
ครับ
มันเลยทำให้สต็อกของดินเนี่ย มันมีคงที่
ครับผม
ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องของดินนะครับอาจารย์
ค่ะ ในแบบจำลองอย่างง่ายเนี่ยเวลาเราในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยเวลาเราคิดเนี่ยเราก็จะคิดเพียงแต่ว่าเราจะใช้ดินนะคะในระดับใดที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพนะคะอันนี้ในแบบจำลองอย่างง่ายเนี่ยเราก็จะไปเปรียบเทียบกับตัวระดับผลผลิตส่วนเพิ่มหน่วยสุดท้ายของแรงงานนะคะเรามองว่าสมมติมีผืนดินผืนหนึ่งแล้วเราจะต้องใช้แรงงานกี่คน
ครับ
เพื่อไปผลิต เพาะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะระดับเงื่อนไขนะคะก็เหมือนกับเงื่อนไขที่เราใช้ในการผลิตในระบบตลาดทั่วไปนะคะก็อย่างที่เมื่อกี้พูดนะคะ marginal benefit เท่ากับ marginal cost นะคะ ประโยชน์ส่วนเพิ่มเท่ากับต้นทุนส่วนเพิ่มนะคะในในที่นี้เนี่ยตัวประโยชน์ส่วนเพิ่มก็คือ marginal product of labor หรือมูลค่าผลผลิตส่วนเพิ่มจากแรงงาน มองในแง่ว่าแรงงาน หนึ่งคนที่เข้าไปเรายกตัวอย่างเช่นผลิตข้าวจะผลิตข้าวขึ้นมาได้สักเท่าไหร่
อืม
นะจะต้องเท่ากับค่าแรงเขานะคะ ถ้าเราดูรูปกราฟนะคะ จะเห็นว่าตัว marginal product นะคะหรือผลผลิตส่วนเพิ่มเนี่ย มีแนวโน้มลาดลงจากซ้ายไปขวานะคะแกนซ้ายเนี่ยจะเป็นผลผลิตต่อแรงงานนะคะ แกนแกนนอนเนี่ยจะเป็นจำนวนแรงงานนะคะการเพิ่มแรงงานนะคะจะเห็นว่าเมื่อเพิ่มแรงงานเพิ่มขึ้นนะคะตัวผลผลิตส่วนเพิ่มของแรงงานเนี่ยลดลงทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะเรานึกภาพนะคะที่ดินก็มีจำกัดอยู่เท่านี้
ฮะ
สมมุติว่าเราใส่ เอาคนเข้าไปทำงานร้อยคนนะคะก็ได้ผลผลิตมาจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะคะพอเราเพิ่มไปอีกร้อยห้าสิบนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะตัวที่ดินเองก็มี
จำกัด
ศักยภาพใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องมีจุดที่มันเหมาะสมที่จะมีแรงงานที่เข้าไปและก่อให้เกิดผลผลิตที่มากที่สุด
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มันลาดลงก็คือการเพิ่มเข้าไปแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย ข้าวที่ผลิตได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง มันจึงเป็นเหตุผลว่ามันลาดลง
อืม ครับ
นะคะจากซ้ายไปขวา ในที่นี้เพื่อให้แบบจำลองมันง่ายขึ้นนะคะเราก็เลย กำหนดให้ค่าจ้างแรงงานมีค่าคงที่ก็คือหนึ่งร้อยนะคะและในที่นี้เพื่อให้มันสอดคล้องกันเราก็มองว่าโอเคเราจะจ่ายค่าแรงให้กับคนงานหนึ่งร้อยกิโลกรัมต่อคน นะคะ ระดับการผลิตที่เหมาะสมนะคะถ้าดูในกราฟนะคะสมมุติว่า เรา ใช้แรงงานสิบคนนะคะเราจะเห็นว่าถ้าเราใช้แรงงานสิบคนเนี่ย รายได้หรือผลผลิตข้าวที่ได้เนี่ยนะคะ เทียบกับตัว ค่าจ้างแรงงานเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาเอาผลผลิตข้าวที่ได้ลบค่าจ้างแรงงานทั้งหมด มันก็คือ กำไรของของ เจ้าของที่ดินถูกไหมคะหรือผลตอบแทนของเจ้าของที่ดินนะคะถ้าเราใช้แรงงานทั้งหมดสิบคนนะคะก็จะเป็นพื้นที่
อืม ครับ
A B prime C prime D prime นะคะ ในขณะที่ถ้าเราใช้ แรงงานทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะคะ พื้นที่ในกราฟนะคะหรือกำไรที่เจ้าของที่ดินจะได้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ A B C D นะคะจะเห็นได้ว่าพื้นที่ A B C D เนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าพื้นที่ A B prime C prime แล้วก็ D prime นะคะหรือถ้านักศึกษาอยากจะไปคำนวณตัวเลขก็ได้นะคะในนี้มันมีตัวเลขอยู่แล้วนะคะหมายความว่าอะไรนะคะหมายความว่าระดับนะคะที่จะก่อให้เกิดผลผลิตที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะหรือมีผลตอบแทนต่อเจ้าของที่ดินนะคะหรือในทางเศรษฐศาสตร์เรียกค่าเช่าเนี่ยค่ะ
ครับ
มากที่สุดก็คือระดับที่มีการจ้างแรงงาน สิบเอ็ด คนนะคะระดับนี้คืออะไรระดับนี้ก็คือระดับที่ตัวผลผลิตส่วนเพิ่มนะคะเท่ากับค่าจ้างแรงงานพอดีนะคะจะเห็นว่าตัว เอ็ม พี ตัดกับค่าจ้างแรงงานพอดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขที่จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะก็คือระดับที่ตัวผลผลิตส่วนเพิ่มของแรงงานเนี่ยเท่ากับแรงงานค่าจ้างแรงงานพอดีค่ะ
ก็คือตัวกราฟนี่ก็จะแสดงเป็นจุดที่อ่าเหมาะสมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่
จุดที่ที่จะผลิตข้าวที่ก่อให้เกิดผลตอบแทนต่อเจ้าของที่ดินมากที่สุด
อืมครับ
มองในแค่ก็มองในเชิงอาจจะมองในเชิงของกำไรต่อเจ้าของที่ดินนะคะซึ่งในเชิงในเชิงเศรษฐศาสตร์เรียกค่าเช่าทางเศรษฐกิจ
อืม
นะคะ
อาจารย์ครับอยากจะทราบครับในเรื่องของการจัดการทรัพยากรที่อ่าเกิดขึ้นทดแทนได้กับอ่าที่ใช้แล้วหมดไปเนี่ยครับในการคำนวณนี่คือเหมือนกันเปล่าครับ
หลักการจริงๆแล้วเราเราก็ยังใช้อย่างที่ที่พูดไปนะคะเราดูที่ marginal benefit เท่ากับ marginal cost ณจุดนั้นนะคะสมมติเรากลับมาที่รูปกราฟเดิมนะคะจริงๆเนี่ยตัว
ครับ อืม
เอ็ม พี เนี่ยนะคะมองมันหมายหมายถึง marginal benefit หรือผลประโยชน์ส่วนเพิ่มถูกไหมคะมันคือข้าวที่ผลิตได้
ครับ
เมื่อแรงงานแต่ละคนนะคะคุณจะเห็นว่าถ้าเริ่มจากจุดกำเนิดเนี่ยเริ่มที่ศูนย์คนนะคะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจะเห็นว่ารายรับนะคะหรือผลผลิตข้าวที่ได้เนี่ยมันยังมากกว่าค่าจ้างแรงงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตย่อมมีแรงจูงใจที่จะผลิตเพิ่มขึ้นหรือมีแรงงานเติมเข้าไปในที่ดินนั้นเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่ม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 ไปถึงจุดที่การเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งคนเนี่ยไม่ได้ทำให้มีผลผลิตข้าวเพิ่มอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดที่เหมาะสมนะคะที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะเราใช้หลักการนี้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปหรือทรัพยากรที่เกิดขึ้นใหม่ได้นะคะแต่เนื่องจากว่า
ครับ อา ผลผลิตเพิ่ม ครับ ครับ
เศรษฐศาสตร์ทรัพยากรเนี่ยเราจะต้องไปคำนึงถึงลักษณะชีวภาพของทรัพยากรในแต่ละด้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับไปดูก่อนว่าในเชิงชีววิทยาของแต่ละทรัพยากรเนี่ย
ครับ
มันมีหน้าตาอย่างไร
อืม
แล้วก็จริงๆก็ใช้หลักการเดิมนะคะ ก็คือ marginal cost เท่ากับ marginal benefit ก็จะเป็นเงื่อนไขสำคัญในการใช้ทรัพยากรที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
ก็คือจากที่ฟังอาจารย์ยกตัวอย่างในเรื่องของทรัพยากรดินไป ก็คือเป็นการอ่าจัดการ หรือว่าการใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้อยากถามอาจารย์เพิ่มครับในเรื่องของงานของนักเศรษฐศาสตร์จริงๆอะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยอ่านักเศรษฐศาสตร์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลายๆท่านอาจจะงงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องทางทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยดูเหมือนจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับ
นักเศรษฐศาสตร์เข้าไปทำอะไรนะคะ คำถามของนักเศรษฐศาสตร์เวลาเข้าไปช่วยในเรื่องงานพวกนี้นะคะ ก็คือไปคำนวณเรื่องความคุ้มค่าของการใช้ทรัพยากรนะคะอยากจะยกตัวอย่างที่เคยไปช่วยนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรอรพันธ์ศรีสวรักษ์นะคะทำด้วยกันนะคะ
อืม ครับ
ก็คือเราเนื่องจากว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นประเทศมีการทำเกษตรกรรมเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็ใช้ดินอย่างนะคะเข้มข้นนะคะ
ใช่ ครับผม
เกิดความเสื่อมโทรมนะคะ
อะฮะ
แล้วเวลาเราจะไปบำรุงดินให้มันฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ย บางคนก็ตั้งคำถามว่ามันคุ้มไหมที่จะทำ
อา
นักเศรษฐศาสตร์
ต้องใช้เวลานานไหมอีก
ใช่
ครับ
อันนั้นต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์นะคะแล้วแต่ว่าเราจะมาคำนวณให้นะคะ
อืม
ว่าไอ้ต้นทุนที่เราจะลงไปเพื่อบำรุงดินเนี่ย แล้วมันจะก่อให้เกิดประโยชน์ยังไงนะคะ มองนึกเราเห็นไหมคะ marginal benefit คืออะไรนะคะผลประโยชน์ส่วนส่วนเพิ่มเนี่ย
ครับ
มันคือว่าผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะ
อืม
ถ้าเราลงทุนเพิ่มขึ้นเข้าไปนะ มันก็ไม่รู้วิธีการทั้งหลายแหละนะคะ มีวิธีการทางด้านที่มันออร์แกนิก ไม่ออร์แกนิกนะคะ ใช้สารเคมีไม่ใช้สารเคมีนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูระยะเวลานะคะ ซึ่งวิธีการที่เราใช้นะคะ ก็คือเราวิเคราะห์ต้นทุนและผลตอบแทนของวิธีการเหล่านั้น
ครับ
แล้วก็ดูว่าอันไหนมันมีความคุ้มค่ามากกว่ากัน
คราวนี้ก็ต้องทำงานในหลายภาคส่วนใช่ไหมครับที่ให้นักเศรษฐศาสตร์มาคำนวณให้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วอย่างนักเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นคนที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณศึกษานะคะ ถ้าสมมติว่าทำเรื่องดินก็ต้องไปคุยกับนักดินนะคะไปต้องไปดูดินเค็มดินเปรี้ยวดิน
อะฮะ
แล้วก็วิธีการบำรุงใช้วิธีการยังไงนะคะ ถ้าไปทำเรื่องมลพิษก็ต้องไปดูว่ามลพิษ มลพิษทางน้ำก็แบบนึงจะมี
ครับ
indicator ที่จะบอกว่ามลพิษทางน้ำมีทางด้านไหนบ้าง อากาศก็แบบนึงนะคะ
อา
แล้วเราค่อยมาดูว่า เอ่อ เราจะมาวิเคราะห์อย่างไร
จะเลือกใช้อะไรให้เหมาะสม
นะคะ ใช่ ก็คือก่อนอื่นเนี่ยส่วนใหญ่นักเศรษฐศาสตร์จะจะเข้าไปดูว่าแบบไปช่วยเขาที่นักวิทยาศาสตร์บอกมาว่าโอเคมันมีวิธีการแบบนี้แต่วิธีการแบบนี้อันไหนมันจะคุ้มมากกว่ากันนะซึ่งบางครั้งเนี่ยประโยชน์ที่เกิดขึ้นเช่นการสมมุติว่าเราไปทำดินให้มันเกิดขึ้นมามีผลผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยบางทีมันก็วัดยากบางทีก็บอกโอ้โอเคสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นด้วยคำว่าสิ่งแวดล้อมดีขึ้นตีออกมาเป็นเงินลำบากนะคะบางครั้งเราก็ไปดูว่าโอเคถ้าประโยชน์มันไม่ต่างกันมากนักเราก็คำนวณต้นทุนอันไหนต่ำสุดเราก็เลือกทางเลือกนั้นนะคะนักเศรษฐศาสตร์
อืม ใช่ อืม
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เข้าไปช่วยส่วนนี้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นประโยชน์และเป็นต้นทุนให้ออกมาเป็นเงินให้หมด
ครับ ให้คุ้มค่าที่สุด
แล้วมาเทียบมาเทียบกันว่าอันไหนคุ้มคุ้มกว่ากันนะคะ
ครับ อืม โอเคครับ แล้วปัญหาและอุปสรรคของการทำงานครับ ในส่วนของนัก
ค่ะ
นักวิจัยทางด้านเศรษฐศาสตร์
ค่ะ คืออันอาจจะ ไม่พูดถึงงานที่ตัวเองเคยทำอยู่นะคะพูดเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือนักวิทยาศาสตร์ก็ยังโต้แย้งกันว่าจะใช้วิธีการอะไรเพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง
ครับผม ครับ อืม
ถ้าตราบใดที่นักวิทยาศาสตร์ยังโต้แย้งกันอย่างนี้นักวิทยาศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้หมายไม่ไม่รู้ว่าจะเลือกทางเลือกไหนมาวิเคราะห์
คือ ใช่ครับ
เออเขาบอกว่าคนนี้ก็บอกว่าอันนี้ของอันนี้คนนี้ก็บอกว่าอันนี้ดี คือเราอ่ะต้องต้องมี วิธีการทางกายภาพมาเรียบร้อยแล้วแล้วนักเศรษฐศาสตร์ถึงเข้าไปเพื่อไปประเมินเป็นมูลค่าเงิน
คือจะให้ไปประเมินทุกด้านเลยก็ไม่ได้
ก็มันมันไม่ไม่ไหวมันหนึ่งก็คือเรามันไม่มีข้อมูลให้ประเมินด้วยนะคะสองก็ไม่รู้จะประเมินสมมติมันมีร้อยทางเลือกนี่ตายพอดีทำไม่ได้
ไม่ไหวใช่ไหมครับ ครับ คือนักเศรษฐศาสตร์ต้องเข้าไปศึกษาในแต่ละเรื่องด้วย
ใช่ปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือมันก็เหนื่อยเหมือนกันว่าแบบบางทีเราก็ต้องไปคุยกับคนนู้นคนนี้เราก็ต้องเรียนรู้อะไรใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะแต่ปัญหาอีกอันก็คือมันมองในอีกแง่หนึ่งมันก็เป็นความสนุกที่เป็นความท้าทายที่จะทำให้เราเรียนรู้อะไรได้มากขึ้นนะคะ
อืม ครับ สุดท้ายนี้ครับให้อาจารย์ อ่า สรุปภาพรวมทั้งหมดของวันนี้ครับ ในเรื่องของการจัดการ
ค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยครับ
คือคือในเชิงเศรษฐศาสตร์แล้วนะคะคำถามในการใช้ หลักเศรษฐศาสตร์นะคะในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ เงื่อนไขใดนะคะที่จะใช้ให้ก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเราก็ใช้เงื่อนไขเดียวกันนั่นแหละค่ะก็คือ marginal benefit เท่ากับ marginal cost แต่ยังไงเราก็ต้องไปศึกษาลักษณะทางชีวภาพของทรัพยากรแต่ละอย่างก่อนก่อนที่จะมาถึงจุดที่เราว่าจะบอกเงื่อนไขนั้นได้ค่ะ
ครับ วันนี้ก็ได้รับสาระความรู้กันอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ในเรื่องของ อ่า ประโยชน์แล้วก็หลักการในการจัดการทรัพยากรธรรมชาตินะครับ รวมถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็หลักคิดในเรื่องของเศรษฐศาสตร์มากๆครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เรวดี จรุงรัตนาพงศ์ครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ